รักเจ้าเอ๋ยหัวใจเพลียขา ความรักมาแย่งชิงไขว่คว้ากัน หากไม่เป็นเหมือนเช่นใจปองแต่ต้องการครอบครองหัวใจจึงมืดดำเสมือนความชังบังตา ความรักทำให้คนสุขสม และความรักทำให้คนหลั่งน้ำตา ต่อให้รู้ว่ารักคือไฟ แต่จะเดินเข้าไปขอเพียงให้ได้มา จะกล้ายอมทำทุกอย่าง ใครไม่รักไม่รู้ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้สิ้นไร้พลังต้านความเสน่หา ถ้าใครได้รักจะรู้ รักคือยอดปรารถนา ชาตินี้เธอคลาดคลา สิ้นรักไปดวงชีวา จบสิ้นกัน
แม่ฝากน้องด้วยนะลูก หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องทนเอานะคุณหลวง
ตามนั้นเลยลูก
ฟ้าดลบันดาลให้เรามาพบ เวทมนต์ชั้นใดจึงได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มาหัวใจรักมันเพียงเธอ
คุณหญิง เราก็แต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะ พี่อยากมีลูกเหลือเกิน
น้องเข้าใจคุณพี่ดีค่ะ คงเป็นกรรมเก่าของน้องที่ไม่สามารถมีลูกให้คุณพี่ได้
คุณหญิงจะว่าอย่างไรบ้าง ถ้าพี่จะรับกิมทอลูกของอาแปะเฉินที่ค้าขายกับเราในบางกอกใหญ่มาอยู่กับเราด้วย
ก็แล้วแต่คุณพี่เถอะค่ะ ความสุขของคุณพี่ก็เหมือนความสุขของน้อง ถ้าคุณพี่มีความสุข น้องก็มีความสุข
อ้าว กิมทอ
อาคุงหลวง เตี่ยของดิฉันฝากของมาให้จากเมืองจีนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก อีกหน่อยเราก็จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว
อาคุงหลวง อั๊วไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าเมียสองอย่างอั๊วเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์สั่งบ่าวในบ้านได้เลยเหรอ ทำไมต้องขึ้นตรงกับอาคุณหญิงระยะทุกครั้งเลย
นี่มันก็หลายครั้งแล้วนะ ที่น้องมาพูดกับพี่เรื่องนี้ พี่ว่า
แต่คุณพี่คะ เมื่อก่อนก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรนี่คะ
แต่อั๊วมี
พอกันที พี่เบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้ว
มีเรื่องไม่สบายใจอีกแล้วเหรอครับคุณหลวง
ใช่สิ ก็เรื่องเดิมๆทั้งนั้นแหละ
งั้นผมว่าเราไปหาที่ผ่อนคลายกันดีไหมขอรับ คุณหลวงครับ เดี๋ยวผมหาเพื่อนคุยให้คุณหลวงดีไหมครับ รับรองคนนี้ถูกใจคุณหลวงแน่นอน
หืม
อย่าให้พลาดนะจ๊ะที่รัก
คุณหลวงคะ ดิฉัน ทองไพรำค่ะ หลังจากนี้คุณพี่คงจะไม่ได้มาหาน้องแล้วใช่ไหมคะ คุณพี่จะทิ้งน้องไป
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพี่มีเวลาพี่ก็จะมาหาน้อง
ถ้าคุณพี่ไม่มีล่ะ คุณพี่คะ คุณพี่น้องไปอยู่บนเรือนไม่ได้หรอคะ แล้วน้องอ่ะ จะปฏิบัติคุณพี่อย่างดี
คุณหญิงคะ คุณหลวงกลับมาแล้วค่ะ
แล้วทำไมต้องทำหน้าตาตื่นขนาดนั้น
คุงหลวงนี่มันอะไรกันนางโคงเขียวนี่มันใครกัน
คุณพี่
นี่คือทองไพรำ เธอจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยังไงคุณหญิงก็ช่วยหาบ่าวมารับใช้ทองไพรำสักคนละกัน
ก็แล้วแต่คุณพี่เถอะค่ะ ยังไงที่นี่ก็เป็นเรือนของคุณพี่ คุณพี่จะเลือกบ่าวคนไหนก็ได้
เดี๋ยว เอานางคนนี้แล้วกันค่ะ หน้าตามันดูเข้าที
ขอบพระคุณคุณหญิงค่ะ ดิฉันจะรับใช้คุณหญิงเต็มที่ค่ะ
อย่ากังวลไปเลยนะคะ คุณหญิง
จะไม่ฉันกังวลได้ยังไงล่ะ หน้าตาเธอก็ดูเข้าทีนะ ช่วยอะไรฉันสักอย่างสิ
ช่วยอะไรเหรอคะคุณหญิง
คุณพี่คะ น้องพาลำดวนมาฝากไว้กับคุณพี่ ให้ลำดวนปรนนิบัติคุณพี่ เผื่อว่าเราจะได้มีทายาทเร็วขึ้นยังไงล่ะคะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
คุณพี่ คุณพี่คิดเหรอคะว่าการทำบุญ จะทำให้คุณพี่มีลูกกับคุณหลวงเร็วขึ้น
ต้องเข้าใจนะทองไพรำว่าช่วงนี้นะมีสัมภเวสีมาอยู่ในบ้าน ก็เลยต้องช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
คุณพี่ นี่คุณพี่ว่าดิฉันเหรอคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะทองไพรำถ้าคิดจะทำอะไรคุณหญิงระยะก็ข้ามศพฉันไปก่อนถ้าเธอไม่ใช่สัมภเวสีก็อย่าร้อนตัวสิ
แก ยังลำดวน มึงพายไปกลับ
เขามีเรื่องอะไรกันเหรอ
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาเห็นกันพอดี ฉันทนไม่ไหวแล้ว ทำไมแกไม่กำจัดนางระยานั่นไปสักทีอ่ะ
อืม เอานะ อย่าอารมณ์เสียไปเลย เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อลูกของเรานะจ๊ะ
เขาไม่ใช่ลูกของเธอ จำเอาไว้นะเขาเป็นลูกของฉันกับคุณหลวง คุณพี่ต้องหัดเวลามีเวลาอยู่กับบ้าน กับบ้านกับครอบครัวบ้างนะคะ
คุณหลวงคะคุณหลวง คุณหญิงระยะเกิดอุบัติเหตุรถชน
ว่าอย่างไรนี่กวาว ไอ้สัน ขอรับ เอารถออกไปโรงหมอ
ให้น้องไปด้วยนะคะคุณพี่
น้องอยู่เฝ้าเรือ
คราวนี้แหละแกจะได้ตายสมใจฉันสักที